สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่มิตรจะมาทำ เครื่องในไก่ผัดขิงนะคะ เรามาดูเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง เครื่องในไก่ค่ะ เราเอาไปขยำเกลือนะคะ แล้วเราก็ล้างน้ำให้สะอาดค่ะ แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นๆไว้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นเห็ดหอมค่ะ เราก็เอาไปแช่น้ำแล้วก็หั่น เห็ดหูหนูค่ะ ต่อไปก็จะมีขิงซอยค่ะ ต้นหอมซอย หอมหัวใหญ่หั่นค่ะ กระเทียมสับค่ะ พริกแดงซอยค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ เครื่องปรุง ซีอิ๊วขาว ซอสน้ำมันหอยค่ะ ค่ะ ต่อไปเราไปดูเลยนะคะ ค่ะ ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ เดี๋ยวรอให้น้ำมันร้อนค่ะ เราก็จะเอาเห็ดหอมลงไปค่ะ ผัดเห็ดหอมให้หอมเลยนะคะ ลงขิงเลยค่ะ เราก็จะลงไปครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ อีกครึ่งหนึ่งเราก็จะเหลือไว้ใส่ทีหลังค่ะ ผัดสองอย่างให้หอมเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะลงกระเทียมสับนะคะ กระเทียมสับลงไปผัด รวมกันกับเห็ดหอมกับขิงก่อนค่ะ ค่ะ พอหอมแล้วนะคะ เราก็จะเอา เครื่องในไก่ใส่ลงไปค่ะ ผัดเครื่องในไก่ต่อไปให้สุกนะคะ เครื่องในไก่สุกแล้วนะคะ เราก็จะลง เห็ดหูหนูค่ะ ใส่หอมใหญ่ลงไปค่ะ แล้วก็ จะใส่น้ำเปล่าไปเล็กน้อยนะคะ กระทะแห้งค่ะ เพราะว่าพี่มิตรใช้น้ำมันน้อยค่ะ ผัดต่อไปอีกค่ะ แล้วเราค่อยปรุงรสด้วย ซอสน้ำมันหอยค่ะ ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ผัดต่อไปอีกค่ะ พอทุกอย่างสุกแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะลงพริกแดงซอย ขิงซอย ต้นหอมซอยค่ะ แล้วเราก็ ผัดให้ต้นหอมสุกก็ใช้ได้แล้วนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตักใส่จานเลยค่ะ ขิงแก่ค่ะ เราใช้ขิงแก่นะคะ วันนี้ถ้าใส่เยอะก็จะออกขมนะคะ เราก็กะเอานะคะ ให้พอดีนะคะ ค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะเพื่อนๆ เป็นยังไงบ้างคะ ผัดขิงของพี่มิตรน่าทานไหมคะเพื่อนๆ ค่ะ พี่มิตรขอฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่มิตร ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ